สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอวดสีเล็บเจลโทนสีธรรมชาติอันใหม่นะคะ เหมียวซื้อมาทั้งหมด 2 สี ราคาอยู่ที่ 100 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาอบที่ตัวเล็บปลอมตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าสีที่เหมียวซื้อมาเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมี 2 สี สีที่ 5 แล้วก็สีที่ 6 นะคะ นี่ก็จะมีเป็นความโทนชมพูติดชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันระหว่าง 2 สี อันนี้ก็ทาทับไป 2 3 4 ชั้นได้เลยนะคะ คือในความของสีโทนธรรมชาติอะมันจะไม่ได้สีเข้มเหมือนกับสีทั่วไปที่เราเคยทำนะคะ อันนี้เหมียวก็จะเลือกสีที่ 5 นะคะ ทาที่เล็บมือเลย เราก็ทำแบบปกติเลยนะคะ ก็คือทาเบสโค้ทไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยทาตัวสีเจลอะค่ะ ที่เป็นโทนสีธรรมชาติอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือทาเบสแล้วก็อบ แล้วก็มาทาตัวสีโทนธรรมชาติค่ะ แต่ว่าสีโทนธรรมชาติอย่างที่บอกไปเนาะ มันจะมีความจางๆนิดนึงนะ มันอาจจะต้องทาหลายๆรอบหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือรอบแรกก็จะได้โทนแบบมีความเป็นสีเล็บแบบสุขภาพดีอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหม คือมันจะไม่ได้สีโทนเข้มอะค่ะ นี่ อันนี้ก็จะทารอบที่2แล้วนะคะ ก็ทาทับไปเลย ทาเสร็จแล้วก็อบ อันนี้เหมียวก็ใส่กิมมิคให้กับเล็บนิ้วนางนิดนึง ก็คือใส่กากเพชรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทาด้วย top coat อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วนะ ทาไปเลยจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็อบปิดท้ายได้เลย เห็นไหมคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับโทนสีธรรมชาติ จะบอกว่ามันมีความธรรมชาติและดูเล็บเราดูสุขภาพดีจริงๆเลยนะคะ ลองไปทากันดูนะ จะบอกว่าชอบมากๆเลยอ่ะ นี่เห็นไหมดูผู้ดีดูลูกคุณหนูนะคะ ไปแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย